สุสานคนเป็นค่ะก็เป็นหนังสยองขวัญที่เปลี่ยนมุมในการเล่าแล้วออกมาดีค่ะ ฉากหลอกในช่วงแรกนะคะก็จะเน้นบรรยากาศมี jump scare เล็กน้อยค่ะ ก่อนจะมาเปลี่ยนเกียร์พุ่งทะยานเป็นหนังสุสานคนเป็น
พี่จะพารถไปที่ที่เราไม่ต้องแคร์สายตาใครเลย
ที่นี่คือบ้านของเราไง
รถค่ะรถใจเย็นๆก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราอยู่กับศพได้ครบ100 วัน ทุกอย่างจะเป็นของเรา
ชีพเพราะพี่เหรอ ถึงทำให้เธอต้องมีคนอื่นขอแค่เธอมีพี่แค่คนเดียวบ้าง มันยากมากเลย
ละครไทยสยองขวัญค่ะที่ถูกนำมาสร้างแล้วสร้างอีก ซึ่งส่วนตัวนะคะก็ทันในเวอร์ชั่นของคุณแอนซีเรียมค่ะ ในปี 2545 ออกอากาศทางช่อง 7 กับเรื่องราวความแค้นของเมียหลวงค่ะ ที่ต้องการให้ทั้งสามีและชู้รักชดใช้เวรกรรมสำหรับเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะคะก็ถือว่าเป็นการหยิบนำมาทำครั้งแรกค่ะกำกับโดยโอ๊ตวทัญญูอิงควิวัฒน์ค่ะ ที่ได้สร้างผลงานกับกันตนามาแล้วหลายเรื่องนะคะ รวมไปถึงนักแสดงหลักทั้ง 3 คนค่ะ นุ่นวรนุช ก้อยอรัชพร และแก๊ปธนเวทย์ค่ะ กับฝีมือการแสดงระดับคุณภาพ ตัวหนังนะคะก็มีความยาว 1 ชั่วโมง 30 นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ สุสานคนเป็นค่ะก็เป็นเรื่องราวของลั่นทมนะคะนักธุรกิจหญิงค่ะ ที่จากไปอย่างกระทันหัน ชีพค่ะสามีของลั่นทม และรสสุคนชู้รักค่ะ จึงเริ่มเปิดความสัมพันธ์ เพราะทั้งคู่นะคะก็เฝ้ารอกันมานานค่ะ ชีพนะคะก็ชวนให้รถเนี่ยไปพักผ่อนที่บ้านตากอากาศหลังใหญ่ค่ะ โดยรถเนี่ยไม่รู้เลยว่ามีโลงแก้วของลั่นทมอยู่ที่นั่นด้วย ทั้งคู่นะคะก็จำใจจะต้องอยู่บ้านหลังนี้ให้ครบ 100 วันค่ะ เพื่อหวังมรดกของลั่นทม โดยที่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการแก้แค้น และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ ตัวหนังค่ะก็เปิดเรื่องมาด้วยเงื่อนไขเนี่ยค่ะที่ทำให้2ตัวละครต้องมาร่วมชะตากรรมด้วยกันในบ้านหลังหนึ่งที่มีศพอยู่ค่ะทำให้รู้สึกนึกถึงหนังชั่วฟ้าดินสลายนะคะที่ทำให้2ตัวละครผูกกุญแจติดกันค่ะเพื่อพิสูจน์ความรักของทั้งคู่ส่วนหนังเรื่องนี้นะคะมันก็เหมือนกับว่าคุณนายลั่นทมอะค่ะกำลังต้องการพิสูจน์ความรักความเชื่อใจของคนคนนี้อะค่ะตามมาด้วยบทพิสูจน์มากมายของคุณนายลั่นทมที่มาในรูปแบบของการหลอกบ้างการปั่นป่วนจิตใจทำให้เกิดการทะเลาะกัน สุสานคนเป็นเวอร์ชั่นนี้นะคะ ก็จงใจที่จะเอาตัวร้ายอย่างรสสุคนเนี่ยค่ะมาเป็น main หลักให้กับหนังทั้งเรื่อง ซึ่งมันแตกต่างจากเวอร์ชั่นละครมากเลยนะคะ ที่ตัวร้ายเนี่ยก็ร้ายสุดๆ โดยไม่มีเหตุผล แต่สำหรับรถในหนังเรื่องนี้นะคะ มันกลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่มีมิติ โดยมีการปูเรื่องราวชีวิตค่ะ ที่ลำบากทำงานส่งตังค์ให้คนที่บ้านนะคะ ต้องอยู่บ้านเช่ารูแคบๆ ใช้ชีวิตไปวันๆเนี่ยค่ะ จนเมื่อเจอกับชีพนะคะ ก็ทำให้รถเนี่ยรู้สึกถึงลู่ทางค่ะ ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น แม้จะผิดศีลข้อ 3 ก็ตาม แน่นอนค่ะว่าหนังเนี่ยก็ยึดติดอยู่แค่ 3 ตัวละครหลักนะคะ โดยช่วงแรกเนี่ยจะเน้นไปที่ชีพและรถค่ะ ที่กำลังดูดดื่มกับรักครั้งนี้ ส่วนคุณนายลั่นทมนะคะก็มาในร่างผีค่ะ และช่วง flashback ซึ่งตัดสลับออกมาได้ลงตัว ความสยองขวัญแรกนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวหนังเปิดมาได้ว้าวค่ะ คือ location บ้านกลางป่าค่ะ ที่ทำให้บรรยากาศเนี่ยเหมือนหนังไล่เชือดหลายๆเรื่องนะคะ กับสภาพรอบๆบ้านที่มันดูวังเวงอะค่ะ ส่วนภายในบ้านเนี่ยก็ดูอึดอัด แล้วก็มีการตกแต่งที่ดูขนลุกค่ะ ทั้งบันไดหรือว่าทางเดินแคบๆนะคะ ที่ถูกตกแต่งด้วยแผ่นไม้ ตลอดจนพวกเฟอร์นิเจอร์ของเก่าอะค่ะ ที่เสริมความขลังให้กับบ้านหลังนี้ ยิ่งช่วยเพิ่มให้ดูน่ากลัวขึ้นไปอีกค่ะ แม้ช่วงครึ่งแรกของหนังเนี่ยค่ะ ผีเนี่ยอาจจะยังจู่โจมเราไม่มากเท่าไหร่ค่ะ เป็นการโผล่ออกมาให้แค่สะดุ้งกันเบาๆ แต่ช่วงครึ่งหลังของหนังเนี่ยค่ะ มันเป็นอะไรที่สุดของคำว่าสยองขวัญค่ะ ในการดีไซน์ผีคุณนายลั่นทมได้โหดแสบทรวงค่ะ ความแค้นที่กำลังพรั่งพรูออกมาเรื่อยๆ กับการเอาคืนรสสุคนที่จัดชุดใหญ่ให้กันแบบหนักๆ ไร้ความปราณี จนบางทีนะคะ เราก็รู้สึกแอบสงสารรสสุคนค่ะ ยิ่งช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะคะ หนังแม่งเปลี่ยนโหมดเป็นไล่เชือดบวกสยองขวัญค่ะ กับการเปลี่ยนบุคลิกของตัวละครที่ทำให้เรานึกถึงหนังอย่างไซโครค่ะ แถมยังมีการเพิ่มเอกลักษณ์ของตัวเองเข้าไปด้วย ซึ่งต้องขอบอกนะคะว่ามันคือหมัดเด็ดของหนังเรื่องนี้ค่ะ ความตั้งใจของผู้กำกับอะค่ะ ที่บรรจงใส่สุดทุกอย่าง ทั้ง makeup costume นักแสดง ดนตรีประกอบ ความ jump scare ค่ะ มันมาเต็มทุกอย่างจนทะลุประหลอด หรือว่าการหลอกล่อที่ทำให้เรารู้สึกว่าอันไหนลวงอันไหนจริงเนี่ยค่ะ ซึ่งตรงเนี้ยก็รู้สึกชอบค่ะ ตลอดจนการดีไซน์ผีคุณนายลั่นทมให้ดูอินเตอร์เหมือนผีญี่ปุ่นนะคะ อย่างพวก The Ring หรือว่าจูออนเนี่ยค่ะ แต่ก็จะ makeup ให้ดูหน้ามืดกว่า หรือว่าความตอบของใบหน้านะคะ ที่ผิดรูปกับคนปกติค่ะ แถมเสียงกรี๊ดเนี่ยยิ่งหลอน แล้วก็ทำออกมาได้น่ากลัวค่ะ หลังดูจบนะคะ ตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าผีคุณนายลั่นทมเนี่ยดูจะหลอกแต่รสสุคนแค่คนเดียวอะค่ะ ซึ่งมันดูโหดไปนะคะ กับสิ่งที่ชีพทำค่ะ แต่พอมาคิดดูอีกทีแล้วนะคะ คิดว่าช่วงแรกเนี่ยอาจจะหลอกแบบ soft ๆเพื่อให้ตัวรสสุคนเนี่ยหนีออกจากบ้านไปอะค่ะ แต่พอรสสุคนเนี่ยกลับมารอบสองนะคะ มันจึงทำให้ลั่นทมเนี่ยตัดสินใจเด็ดขาดที่จะจัดการอย่างสาสมในช่วงท้ายของเรื่องอะค่ะ เพราะว่าตัวละครรสสุคนเนี่ยค่ะมันได้รับรู้ความจริงไปแล้ว แต่กลับเลือกที่จะมาอยู่ข้างคนชั่ว เท่ากับมันก็ชั่วไม่ต่างกันค่ะ นุ่นวรนุชในบทคุณนายลั่นทมค่ะ ก็เป็นอะไรที่โคตรทำถึงเลยนะคะ ถือว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็ดังค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นอีก part หนึ่งที่โชว์ให้เรารู้สึกดำดิ่งไปในตัวละครตัวนี้ค่ะ มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยที่เรารู้สึกว่าแบบ เล่นได้ยังไงนะคะ กับซีนที่ลั่นทมอะค่ะกำลังสูบบุหรี่พร้อมกับน้ำตาไหลกับสิ่งที่ชีพตอบกลับมาค่ะ คือน้ำตากับบทพูดเนี่ยมันไหลออกมาในจังหวะที่โคตรเป๊ะอะค่ะ แล้วก็มันทำให้ซีนนั้นเนี่ยเรารู้สึกสงสารลั่นทมที่สุดค่ะ ก้อยอรัชพรค่ะในบทรสสุคนเนี่ยคะเรามองว่าในบรรดานักแสดงที่รับบทนี้ค่ะก้อยเนี่ยเล่นแตกต่างออกไปเลยค่ะ แต่ก็ยังคีบบางส่วนจากเวอร์ชันละครมาใช้ได้ดีนะคะ อย่างการใช้น้ำเสียงออดอ้อนพี่ชีพขานะคะ หรือว่าความ sex appeal อะค่ะ ที่แม้แต่ท่านั่งโซฟาก็ยังเซ็กซี่ ใครเป็นพี่ชีพไม่หลงก็ให้มันรู้ไปค่ะอีกอย่างนะคะ อีตอนที่กำลังเดินไปทุบโลงศพอะค่ะ กับท่าเดินที่ดุดันและเซ็กซี่แบบติดตลกนิดๆอะค่ะ ส่วน inner ในการถ่ายทอดอารมณ์ก็กินขาดค่ะ ไม่มีอะไรจะติเลย แก๊ปธนเวทย์ค่ะ ที่พักหลังมานะคะ ก็เล่นบทร้ายซะเยอะค่ะ หลังจากสืบสันดาน พอมารับบทเป็นชีพนะคะ ด้วยความที่เวอร์ชันนี้อะค่ะ ก็จะดูอ่อนกว่าลั่นทม ทำให้เรารู้สึกว่าชีพเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่มีความทะเยอทะยาน แล้วก็เห็นแก่ตัวที่สุดค่ะ แต่ความเจ้าเล่ห์เนี่ยมันยังไม่แพรวๆเท่าเวอร์ชันละครนะคะ อย่างคุณวิลลี่เล่นอะไรทำนองนั้นนะคะ การโวยวาย การระเบิดอารมณ์นะที่มันน่าจะไปสุดกว่านี้หน่อยค่ะ แต่เขาก็มาเร่งเครื่องในช่วงฉากไคลแม็กซ์นะคะ การที่ต้องแสดงเป็นอีกตัวตนหนึ่งสื่อให้เรารู้สึกถึงอีกคนหนึ่งข้างในนั้นจริงๆค่ะ รวมๆแล้วนะคะ สุสานคนเป็นค่ะ ก็เป็นหนังสยองขวัญที่เปลี่ยนมุมในการเล่าแล้วออกมาดีค่ะ ดูดีมีความทันสมัยในการเพิ่มมิติให้ตัวละครจากเวอร์ชั่นดั้งเดิมค่ะ ฉากหลอกในช่วงแรกนะคะ ก็จะเน้นบรรยากาศมี jump scare เล็กน้อยค่ะ ก่อนจะมาเปลี่ยนเกียร์พุ่งทะยานเป็นหนังไล่เชือดผสมสยองขวัญได้อย่างลงตัวค่ะ นุ่นกับบทผีนะคะ ก็หลอนติดตาค่ะ ส่วนดราม่าเรียกว่าน้ำตาสั่งได้ค่ะ ก้อยค่ะเซ็กซี่แทบทุกวินาที แก๊ปนะคะก็ซีนสุดท้ายเนี่ยอยากมอบโล่ให้เลยค่ะขอติหนึ่งอย่างนะคะก็คือฉากในผับอะค่ะแสงไฟเนี่ยกระพริบรุนแรงและถี่จนเกินไปเนี่ยนะคะจนเราเนี่ยอยากจะเบือนหน้าหนีเลยค่ะ สำหรับสุสานคนเป็นนะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่8 เต็ม 10 ค่ะสำหรับใครที่ไปดูมาแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมากดซับก็ฝากกันกดซับด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ